สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็น rare item นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยตลับใบนี้เนี่ยเป็นตลับที่มีเฮียท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้นะคะ แบ่งปันให้ถึง 2 ใบเลย เป็นตลับฝังเพชรแท้ทั้ง 2 ใบ แล้วก็เป็นงานร้านเท้งปกเกล้าทั้ง 2 ใบนะคะ คือ rare item สุดๆไปเลยนะคะ ต้องขอบคุณเฮียท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันให้นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นตลับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดคลองขอมนั่นเองนะคะ ก็จะหรือว่าจะใส่รุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ เป็นแบบฝังเพชรแท้ด้วยนะคะ งานร้านเท้งปกเกล้านะคะ นี่เดี๋ยวโอ้เพชรคืออลังการมากนะคะ แล้วก็เพชรเนี่ยเม็ดละประมาณ 5 ตังค์นะคะ ทั้งหมด 45 เม็ดนะคะ ก็เพชรคือขาวสวยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่า งานร้านเท้งปกเกล้านี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ก็หลายๆท่านเนี่ยก็หลายเซียนหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าหรือนักสะสมตลับเนี่ยก็จะเรียกร้านเท้งปกเกล้าเป็นเหมือน number one ในวงการตลับทองนั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาพอทำเป็นเหมือนแบบพอเป็นมือสองเข้ามาเนี่ยทีไรเนี่ยก็จะเรียกว่าหมดไวทุกทีนะคะ แล้วก็จะประหยัดค่าแรงค่าซิปไปได้เยอะเลยนะคะ เป็นร้านที่ดังมานานแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานนั่นเอง นี่เราซูมให้เห็นเพชรชัดๆไปเลยนะคะ ขาวใสสวยมากนะคะ แล้วงาน detail เขาคือ อันนี้คือทองเนี่ยเน้นๆหน่วงมือมากนะคะ น้ำหนักเห็นใบไม่ใหญ่มากขนาดนี้แต่หนัก 20 กว่ากรัมนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขาปิดสนิทดี แล้วก็ คือการแกะลายคือเป็นเอกลักษณ์ของเท้งปกเกล้ามากๆนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็แกะลายเดียวกัน แล้วก็ปิดสนิทเช่นกันอย่างกับแผ่นเดียวกัน โหสุดอลังมากแล้วสีทองนี่ เป็นเสน่ห์ แล้วด้านบนนะคะ ห่วงต่างๆก็คือสภาพดีมากนะคะใบนี้เฮียเขาบอกว่าแทบไม่ได้ใช้นะคะ คือทำมาเก็บอย่างเดียวทำมาใส่แล้วก็เก็บอย่างเดียวเลยนะคะแล้วด้านบนมีบาร์อย่างนี้ แล้วก็ แกะลายสวยงามนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็อีกด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ งานคือเนียบมากนะคะ งานร้านเท้งปกเกล้า สวย ด้านหลังนี้แกะลายสวยงามละมุน ละมุน ชืบ นี่ค่ะ แกะลายสวยจริงๆ ตามฉบับร้านเท้งปกเกล้าเลยนะคะ คือไม่ได้รีวิวตลับร้านเท้งปกเกล้านานมากแล้วนะคะแล้วก็รอบนี้มีเข้ามา2ใบเป็นเพชรทั้งคู่พร้อมกันเลยก็ดีใจมากๆเลยนะคะแล้วเพชรขาวสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านในกันดีกว่านะคะ ชึบนี่บานพับไม่หลวมนะคะแล้วก็มีตอกเท้งปกเกล้าตรงนี้นะคะทอจุดปกเกล้านะคะแล้วก็ คือสำหรับตลับเพชรเนี่ยเขาจะมีการ run number ด้วยนะคะอย่างเช่นใบนี้ก็1524อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะสภาพดีเลยนะคะหนาหนาเลยแล้วใบนี้นะคะเดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะเผื่อใส่พระรุ่นอื่นได้นะคะขนาดด้านในนะคะความกว้างอยู่ที่ 1.9 ด้านในความกว้างอยู่ที่ 2.3 เซนนะคะแล้วความสูงด้านในนะคะอยู่ที่ 3.1 เซนนั่นเองนะคะนี่ แล้วก็วัดที่หน้าจอนี่กึบนะคะกึบสนิทดี เราก็มาวัดขนาดที่หน้าจอกันนะคะขนาดที่หน้าจอความกว้างของตรงกลางของหน้าจอนะคะอยู่ที่ 1.9 เซนนะคะแล้วก็ความสูงของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2.7 เซนก็คือใบเดิมเนี่ยเฮียเขาใส่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหลวงปู่ศุขวัดคลองขอมานะคะหรือว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าท่านไหนมีพระขนาดใกล้เคียงเนี่ยใส่ได้ก็คุ้มเลยนะคะก็หรือจะใส่รุ่นอื่นก็ได้นะคะก็ท่านไหนสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะลืมบอกไปเลยนะคะอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้าว่าหนัก20กว่ากรัม ใบนี้หนัก 21.05 กรัมนะคะคือขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าหน่วงมือมากนะคะแล้วก็ทองดีสวยเพชรสวยนะคะ ก็ ถ้าชอบนะคะก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินดีบริการมากๆนะคะหรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งหรืออยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะส่งรูปมาทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะหรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมมาพูดคุยแวะมาพูดคุยกันได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะขอบคุณค่ะลากันด้วยตอกเท้งปกเกล้าทอจุดปกเกล้านะคะก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะสวัสดีค่ะ